ค่ะ ในการสร้างข้อที่สองนะคะ ก็จะเป็นการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะคะ ครู จะแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ ก่อนอื่นก็ต้อง กางวงเวียนออกนะคะ ให้เกินครึ่งนะคะ ก็ แบบนี้หรือนักเรียนจะกางตั้งแต่จุด A ถึงจุด B เลยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ ใช้เข็มจิ้มไปที่ A นะคะ แล้วก็ตวัด บนล่าง หรือใครจะ ขึ้นไปเลยก็ได้นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็มาตวัดมาจุด จิ้มที่จุด B นะคะ แล้วก็ ตวัด เราก็จะได้จุดตัดสองจุดนะคะ ตรงนี้ ให้เป็นจุด P นะคะ แล้วก็ข้างล่าง ให้เป็นจุด Q อ่ะ เสร็จแล้วก็ สร้างนะคะ เส้นตรง จุด P อ่าให้ผ่านจุด P และจุด Q นะคะ เราก็จะได้ จุดที่แบ่งครึ่งนะคะ ส่วนของเส้นตรง เอ บี ตรงนี้ เอ บี ให้เป็นจุด C นะคะเนี่ย ความยาวจากจุด A ถึงจุด C และจากจุด B ถึงจุด C ก็จะเป็นระยะ ที่เท่ากันนะคะ อันนี้ก็เป็นการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงนะคะ